มากนะครับผมแรงกว่าไอ้ปืนในห้องมีโอ้โห แต่ว่ามันนานมากเลยนะเราต้องสลับปืนยิงครับพี่ว่าปืนนี้ดีสุดแล้วครับผมปืนที่ยิงทีละ25นะครับอันที่3ปืนกระบอกอันล่าสุดที่เราได้มาเหมือนจะเป็น sniper นะทุกคนยิงนัดเดียวแต่ว่า reload นานมากครับแต่ว่าแลกกับความแรงแล้วเนี่ยพี่ว่ามันก็แรงมากๆจริงๆเดี๋ยวไปแวะบ้านคนอื่นก่อนนะครับว่ามันจะเหมือนเราไหมนะครับผมมีคนที่ชื่อวายุกับเด็กซ์อะไรเด็ก ฮาร์มเด็กซ์ฮาร์มสวัสดี นะครับ โอ้นายแต่งตัวเป็นอะไรเนี่ยเหมือนกิ้งก่าเลยกิ้งก่าสีเขียวหรือเปล่า สวัสดี เขาเมินกูทำไมอ่ะกูสอบมาทักทายอ่ะ ไม่รับญาติแล้ว 25,000 25,000 discommand upgrader ครับเดี๋ยวเรารอก่อนนะ 25,000 นะครับ น่าจะอีกนานเลยพี่ว่าน่าจะอีกนาน